นิววันนี้มาร่วมงานไอคอนสยามเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืม วันนี้ก็งานจัดยิ่งใหญ่มากๆครับ
ใช่
มีอยู่ข้างหลังเลยมีลูกโป่งด้วยครับ
ใช่เจอแบบโอ้โหแบบเขาเรียกอะไรผู้บริหารหลายท่านมากรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เชิญซีนุนิวมาในวันนี้ครับผมรู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่าเป็นห้างไอคอนสยามที่แบบเป็นห้างที่ชอบอยู่แล้วแล้วเรามาจัดแฟนมีตที่นี่บ่อยด้วย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ใช่
เราได้แบบว่ามีโอกาสมาเดินที่นี่กันบ่อยไหมคะ
โอ้ยจริงๆบ่อยไหมหนู
ก็หลายหลายครั้งหลายครั้งมาก
หลายครั้งหลายครั้งจริงๆก็เฉลี่ยกันเนาะใช่แต่ที่เนี้ยก็ชอบมากๆครับผมแบบว่า
ๆใช่ครับ
นิ่งเฮียก็มาถ่ายที่นี่ฮะ
อ่า
อืมเป็นห้างที่สวยมากๆเลย
ใช่ ใช่อยากเป็นเจ้าของมาก
ช่วงนี้เนาะ
อีกแล้วเหรอ
ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นเอ่อพวกแบบว่าเทศกาลแห่งความสุขเออเรามี plan จะมาแบบเลือกของขวัญอะไรยังไงที่นี่บ้างไหมเอ่ย
อืม
จริงๆของขวัญ ซื้อที่นี่บ่อยมาก
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะซื้ออะไรกับใครให้ใครบ้างนะครับผม
อืมขอ
มีมีคนขอไปหรือยังคะมีคนขอของขวัญไปหรือยังเอ่ยพี่ซี
ตอนนี้ยังไม่มีใครขอเลยครับผม
เออ
ขอบ้านครับ
เออ
ขอบ้านเลยเหรอหนู
ขอบ้านครับ
อืมชิ้นชิ้นใหญ่ชิ้นโตเหมือนกันนะ
<laughs> ล้อเล่นครับ
บ้านหลังเล็กได้ไหมอะ
บ้านของเล่นก็ได้
บ้านห้องเดียว
ก็ได้
ไม่มีห้องโถง อ่ะมีแค่ห้องน้ำ
อ่ะเขาตกลงกันแล้วนะคะทุกคน <laughs> เขาตกลงเรื่องบ้านกันแล้วนะคะทุกคน
อยู่ในห้องน้ำเหรอ <laughs> ครับ
คุยเล่นนะครับคุยเล่น
อ่ะงั้นฝากเลยค่ะให้แฟนๆมาเลือกช้อปปิ้งซื้อของขวัญกันที่ไอคอนสยามค่ะเพราะว่าที่นี่แบบว่าของเยอะมาก
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับสามารถมาช้อปปิ้งกันได้เลยที่ห้างไอคอนสยามนะครับตอนนี้ก็มีจัดงานไอคอนสยาม World of Gift สองพันยี่สิบสอง อยู่นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า มกราเลยก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลยทั้งโซนที่จัดงานแล้วก็ช้อปปิ้งได้ทั้งห้างเลยครับ
ใช่ครับมีมีทุกเพศทุกวัยมีทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับผมก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับผมอุดหนุนแบบว่าคนไทยผลผลิตคนไทยนะครับผมเพื่อให้คนไทยได้มีแบบรายได้ด้วยครับผม
อืม
ถ้าใครมาแบบว่าช้อปปิ้งอาจจะเจอสองคนนี้มาเดินช้อปปิ้งซื้อของขวัญหรือเปล่าคะ
เคยมีคนเคยเห็นแล้วตอน <laughs> เออ
ก็ ใช่ครับ เราก็อาจจะมาเว็บเว็บเวมเวมอยู่แถวนี้บ้างครับ
มาแวบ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 
แวบๆกันนิดหน่อยใช่ไหมคะอ่ะ โอเคค่ะงั้นถามถึงอาการหลังโควิดนิดนึงเป็นยังไงบ้างเป็นกันรอบสอง
อืม
ไปรอบสองเป็นไงบ้างของของเฮียก็ รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยมากขึ้นครับยังไม่ได้ไปหาหมอก็เดี๋ยวหาเวลาไปหา
แสดงว่าเรา recovery ตัวเองตอนที่ช่วงที่เป็นนี่คือเรา
อืม
recovery ตัวเองอยู่ใช่ปะ
จริงๆเหมือนน่าจะเป็นก่อนก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็เหมือนเป็นรอบสองก็ทำให้รู้สึกเหมือนมีอาการมากขึ้นชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วใช่ไหมคะ
แต่หายห่วงหายห่วง ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับผม
หึ
อะไร
เปล่าครับ
เป็นห่วงเฮียเหรอ
อืมไม่รู้
แล้วของนุนิวล่ะคะเป็นยังไงบ้างติดวันที่เจอกันเลยนะ
ครับก็ ของผมก็ตอนนี้ก็ดีดีขึ้นแล้วครับตอนแรกกังวลเรื่องเสียงว่าจะจะแบบจะกลับมาปกติได้หรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เป็นแรกๆแบบเสียงแหบเสียงแห้งมากๆเลยครับแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้ว
ค่ะเมื่อกี้ร้องเพลงนี่ก็คือเสียงใสเหมือนเดิมแล้วนะคะ
เหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมแล้วครับ
โหยหวนที่ห้องเมื่อกี้กันสองคนนะ
<laughs>
พอห้องเสียงมันก้องเลยร้องเพลงกัน
ใช่ชอบว่ามันเสียงกงๆมาก
โอเปร่ากัน
อันนี้ก็คือเอ่อ แฟนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วใช่ไหมคะสุขภาพเราสองคนยังไงบ้างเออ
ไม่ต้องห่วงฮะดูแลเดี๋ยวดูแลตัวเองดีแน่นอนครับผมหรือว่าอยากมาดูแลก็ได้
อืม
อืมอันนี้บอกใคร
ไม่รู้
อืม
ใคร
เธอบอกใครไม่รู้
ใครอะ <laughs> บอกใคร
บอกกันเองหรือเปล่า
ดูแลอยู่แล้วครับกันเองใช่
ดูแลกันอยู่แล้วครับผม
อ่ะเอาตามเรื่องดีๆต่อไป
เรื่องดีๆต่อไป
รักแท้สามสิบห้าสามสิบหกล้านหรือยังไม่รู้นะไม่รู้
อืม เหมือนจะสามสิบหกแล้วนะครับเหมือนจะเมื่อคืนหรือไม่ก็เมื่อเช้านี่แหละครับใช่สามสิบหกแล้วไวมากๆเลยครับแล้วก็ขึ้นเรื่อยๆด้วยแล้วก็มีรักแท้เวอร์ชันจีนออกมาทุกคนก็
แล้วใช่ไหมคะ ไวมาก
สลับกันฟังได้เลยนะครับทั้งไทยทั้งจีนแล้วก็อย่าเบื่อนะห้ามเบื่อรักแท้นะครับทุกคนยังต้องฟังไปอีกนานๆเลยครับ
ครับ
เห็นเวอร์ชั่นจีนเนี่ยเห็นมีแบบว่าพวกแฟนจีนเขาบอกว่ามิวออกเสียงได้แบบว่าดีมาก
โอ้
เราได้อ่าน feedback บ้างไหมเอ่ย
ขอบคุณครับ มีมีอ่าน feedback บ้างเหมือนกันครับใช่ก็เห็นทุกคนชมก็ก็ดีใจครับที่ทุกคนชอบแล้วก็หลังจากนี้ก็ถ้ามีผลงานเพลงอะไรออกมาก็อยากจะให้ทุกคนก็รอฟังแล้วก็รอติดตามด้วยครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ทุกวันนี้ยังฟังรักแท้อยู่นะครับ
บอกทุกคนว่าแบบขอร้อยล้าน
โอ้ร้อยล้านถ้าพี่ไปถึงได้จะดีมากๆเลยครับร้อยไม่พอครับ
เออไปอีกอ่ะ
พันครับ
พันล้านเหรอ
พันวิว
พันวิว
<laughs> เลยไปแล้ว
ค่ะของพี่ซีล่ะคะผลงานเป็นยังไงบ้างเพิ่งจบ
เพิ่งจบไปครับ Club Friday ครับผมก็มี fitting เรื่องใหม่ครับผมเจ้าสาวในสายลมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่ามีแบบนักแสดงแบบมากหน้าหลายตามากๆแล้วก็โปรเจกต์ปีหน้าด้วยครับผมก็เดี๋ยวรอวันประกาศ
อืม
line up ของทางดูมันดิครับผมว่าจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษให้ทุกคนได้ติดตาม
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์นอกจากว่านิ่งเฮียเราเล่นด้วยกันแล้วมีเรื่องอะไรที่
โอ
เรื่อง
เอ้อ
ผมว่าทุกคนทุกคนทายผิดอ่ะ
แล้วคนไทยผิดเหรอพี่อุตส่าห์เข้าไปไถทวิตดูด้วยนะ
เออ จริง เนี่ยผมมีทุกคนมีแบบแท็กมากันเต็มมาก
ใช่ทุกคนแท็กมาคิดว่า
จนคิดในใจว่า เริ่มอยากเล่นละก็เหมือนเข้าไปดูนิยายว่าเออก็น่าสนใจ
ใช่เนื้อเรื่องน่าสนใจมากๆครับ <laughs> ทุกคนคิดว่าเราเล่นไปกันหมดแล้วว่า
เออ
อืม
รวมทั้งพี่ด้วยคิดว่าเล่นกันไปแล้วด้วย
ใช่ครับ
จริงหรือหลอก
ซีซั่นต่อไปติดต่อได้ครับ
<laughs>
<laughs> มีมีกี่ภาคมีสองภาคป่ะ
อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จริงๆแล้วยังไงคะเรามีแผนพี่ออฟมีแผนสำหรับเราซีรีส์เราสองคนหรือยังเอ่ยปีหน้า
จริงๆมัน ทั้งทั้งดูมันดีดีกว่าเดี๋ยวรอดูว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้างครับผม
ใช่ครับพี่
รับรองว่าน่าติดตามแน่นอนเพราะเราแบบรู้ข่าวมาบ้างก็เออน่าสนใจหลายอย่างเลยครับผม
อืม ใช่
แต่ยังไงก็คือเดี๋ยวเราเดือนนี้เราได้ดูนิ่งเฮีย
ใช่ภาคพิเศษครับผมฝากด้วยมีหลายตอน
แล้วใช่ไหมเอ่ย
อืม น่าจะประมาณสี่ไม่ก็ห้าครับ
ปิดกล้องไปแล้ว สิบแปด
โหเยอะกว่าภาพปกติอีก
ติดคำพูดหนูไหม มีหลายตอนครับก็ฝากติดตามด้วยก็จะเป็นบทสรุปของทุกตัวละครก็สนุกดีครับผมรู้สึกว่าได้ถ่ายทำที่แบบเกินคาดมากเจอซีนที่ยากแล้ว
อืม
เนาะ
พอได้กลับไปเล่นแล้วก็รู้สึกคิดถึงเลยเมื่อประมาณช่วงต้นปีที่ผ่านมาตั้งแต่นิ่งเฮีย on ไปก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วเกือบจะปีหนึ่งแล้วครับถึงจะได้กลับมาถ่ายภาคพิเศษคิดถึงมากๆเลยก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะคิดถึงเหมือนกันใกล้จะได้ดูแล้วครับ อืม
นี่ก็คือแบบว่าเข้าเดือนสุดท้ายของปีแล้วเรามีแผนที่แบบว่าจะไปเที่ยวอะไรที่ไหนด้วยกันปีใหม่ฉลองอะไรด้วยกันไหมเอ่ย
จริงๆมีแผนแผนจากพี่ออฟครับผมก็เหมือนหาวัน hang out กันกับดูมันดีครับผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าไปที่ไหนเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เลือกอยากอยู่บ้านแบบหลังเดียวกันอะไรเงี้ยก็อาจจะหายากเพราะว่าเป็นช่วงแบบ
อืม
high season ด้วย เราต้องดูกันว่าไปที่ไหน
ใช่ครับ อืมแล้วก็ ถ้า plan ไปเที่ยวตอนปีใหม่จริงๆเลยตอนนี้ก็ มีทำงานครับ <laughs> ใช่ครับ
เป็นปีแรกที่ทำงานแบบทำงาน
ทำงานก็เจอกันอยู่ดีใช่ไหม
ถือว่าได้พักผ่อนแล้วก็ไม่เคยเขาน์ดาวน์กับแฟนคลับเลยก็เป็นจะเป็นปีแรกที่ซีนุนิวไปเขาน์ดาวน์ที่สามย่าน
อ๋อ
ใช่ครับก็เขาดาวน์ด้วยกันกับทุกคนด้วย
นะก็ ใครที่ไม่มีที่ไปก็
มีที่ไป
มาอยู่กับพวกเราสองคนได้
ใช่ครับ
ครับ
เขาเตรียมตัวแล้วมาข้ามปีไปพร้อมเราสองคนว่า
อืมก็มาดูพลุ ด้วยกันครับ
จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าวันนั้น
หนูมีพูดด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
ต้องมีแหละต้องมีแหละ
ไม่รู้ <laughs> มีแหละมีอยู่แล้วมันก็มีทุกปีว่าเฮียใช่ไหม
ถ้าไม่มีเดี๋ยวเฮียซื้อมาจุดให้
อ่า
ผมปัง
ปั้ง
อ่ะ
ครับ
อะไร
ได้เขาน์ดาวน์ด้วยกันได้ดูพลุแน่นอนถ้าไม่มีเดี๋ยวเฮียจัดให้
ใช่ครับ
เฮ้ยอยากอยากซื้อจริงนะ
แล้วจะมีอะไรพิเศษอีกไหมคะ ในวันเขาน์ดาวน์นี้
มีอะไรพิเศษอีกไหมหรอครับ
กับแฟน
ก็น่าจะเป็นแฟนๆทุกคนที่ได้เขาเดากับเราครับผมใครว่าง
อืมก็มาหาพวกเราได้ครับ <laughs> มาอยู่เป็นเพื่อนกันครับ
กำลังคิดอยู่ว่ามีอะไรพิเศษอีกไหม
ๆมีไหมคริสต์มาสตั้งแต่แบบเดือนเนี้ยพี่ว่าไม่น่าจะแบบ
ก็ยังก็ยังมีงานครับก็เดือนนี้ก็ยังมีงานครับผมก็
เออน่าจะแน่น
อืม
มีหลายงานก็สามารถใครว่างไปเจอให้กำลังใจกันได้ ครับผม
ใช่ครับ ไม่ก็วันคริสต์มาสใกล้วันคริสต์มาสใกล้วันปีใหม่แล้ว เรายังไม่มีของขวัญเลยครับทุกคนซื้อมาให้เราได้ไหม
ๆเออ คือจะขอของขวัญ ใช่ไหมอ่ะ
ครับ อยากให้ทุกคนเป็นซานตาคลอสของหนูกับเฮียครับ
ให้ทุกคนแต่งตัวเป็นซานตาคลอสเลย
ใช่แล้วก็เอาของขวัญมาโปร
อย่าลืมซื้อของขวัญให้ตัวเองด้วยฮะให้ซีนุนิวด้วยอย่าลืมซื้อให้ตัวเองด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ เราเล่นนะครับ
อันนี้น้องเกิดแล้วนะน้องยังไม่มีของขวัญนะอ่ะซีเฮียว่าไง
หนูบ้านก็เต็มมันแกะไม่หมดเลยนะ
ก็อยากได้อีก
เออ
เอาเสื้อไปเลย
โอ้ย <laughs> หนูไม่รู้
อ่ะอีกนิดนึงค่ะนุนิวเรียนจบแล้วใช่ไหมเอ่ยเป็นยังไงบ้างเห็นแฟนๆลุ้นๆกัน
ครับ ใช่ครับ ก็จบแล้วครับเพิ่ง final เสร็จไปเมื่อเดือนตุลาครับใช่จบแล้วก็ตอนนี้ก็โล่งไปเยอะเลยครับตอนนี้ก็ทำงานเรื่อยๆอย่างเดียวแล้วครับส่วน เกียรตินิยมจะได้ไหมก็รอลุ้นนะครับ
ได้ได้อยู่แล้วหนูตั้งใจเรียนจะตาย
ถ้าได้ก็ต้องมีรางวัลหรือเปล่าคะ
เกียรตินิยมเหรอฮะ อ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
ถ้า
อ่าคือ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อืม
ได้อะไร
ได้อะไรครับ
ขอคิดก่อน
ได้อะไร
ขอคิดก่อนแต่ต้องมีนะเฮียพูดขนาดนี้แล้วอะ
อ่ะถ้าพูดแล้วโอ้โหพูดการสื่อขนาดนี้
โอ้ต่อหน้า
<laughs> ต้องมีนะ
ของเล็กๆน้อย
จริงๆจะเป็นแบบอะไรก็ได้เฮียถ้าให้ก็ดีแต่ถ้าไม่ให้ก็ก็ไม่เป็นไร
เออ
หน้าหนูเป็น
ละเล่น
เออเออ
ครับผมครับ
อ่ะกลับไปคำนวณแล้วของขวัญกี่ชิ้นแล้วกี่เทศกาลใดๆที่สี่
อ่ะ
ของขวัญกี่ของขวัญกี่ชิ้น
ของขวัญต้องกี่ชิ้น
ของขวัญกี่
แล้ว
แล้วกี่เทศกาลแล้วที่นุนิวขอไว้เนี่
ชิ้น
กี่เทศกาลแล้ว
ย ที่สัญญาน้องไว้
คริสต์มาสปีใหม่ วันหลังปีใหม่
ก็อ่ะก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีค่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งใช่ไหมหนึ่งชิ้นแล้วก็ปีใหม่
เกียรตินิยม
อืม
อันนี้เราจะทราบเมื่อไหร่คะ
รอ ทราบเมื่อไหร่เหรอครับ จริงๆก็เหมือนจะทราบแล้วแหละครับแต่ผมแค่ยังไม่ยังไม่แน่ใจครับ <laughs> ก็เลยยังไม่บอกดีกว่า
อ่ะเป็นอย่างเป็นทางการอย่างเป็นทางการ
อืมก็ต้นปีหน้าก็รู้แล้วแหละ
ว้าว
ใช่
รับปริญญาหนูรับปริญญา
งั้นจะให้พี่ซีเขาเตรียมของ
อ๋อแต่แต่ถ้ารับปริญญาจะเป็นตุลาปีหน้าครับ
เมื่อไหร่
อืม
อืม
แล้วปีหน้ามีเวลาเตรียมของขวัญทันค่ะ
ใช่ จริงๆไม่ต้องมีก็ได้เฮีย
นี่ เราไปซื้อเลยตอนนี้ไอคอนสยาม
เออไอคอนสยามอ่ะ
โอ้โหซื้อก่อนครึ่งปีเลยเหรอ
อ่ะ
ของกินแล้วกัน
ได้ข่าวว่าเรามี เรามีแฟนมีต
ครับปีหน้ามี
ต่ออีก
ครับ
ครับผม
ด้วยเร็วๆนี้คือที่ไหน
ก็
อืม
เร็วๆนี้ก็มีที่ไทเปครับที่เพิ่งประกาศไปแล้วก็มีอีกหลายที่ที่ต่างประเทศครับผม
ใช่ครับ อืมเรื่องอืม
ซึ่ง ที่ไทยก็มีครับอย่าเพิ่งน้อยใจกันนะครับก็กำลังวางแผนกันอยู่ครับผม
อืมใช่ครับจะมีอีกหลายรอบเลย
แต่ที่ไทยก็คือบอกแฟนๆว่ามีแน่นอนใช่ไหมคะ
มีครับผมมีแน่นอน
โอเคค่ะ ฝากงาน
ครับผม
ฝากงานพวกเราหน่อยเชื่อว่าหลังจากนี้ไปแน่นๆแน่นอน
ครับผม
<laughs>
ก็ หลังจากนี้นะครับเอาอย่างแรกเลยแล้วกันครับก็นิ่งเฮียภาคพิเศษครับก็ใกล้จะ on air แล้วคิดว่าได้ดูภายในปลายปีนี้แน่นอนครับก็อีกแค่หนึ่งเดือนเนาะทุกคนก็จะเห็นหนูเกื้อกับหนุ ลิ้นพัน <laughs> ทุกคนก็จะได้เห็นหนูเกื้อกับเฮียเหลียนกลับมาแล้วครับแล้วก็ฝากซีรีส์ของผมด้วยครับก็ภารกิจลับฉบับแฟนดอมนะครับวันนี้ก็ถ่ายไปคิดว่าถึงประมาณครึ่งทางแล้วครับ ได้รับชมภายในต้นปีหน้าแน่นอนแล้วก็ฝากรักแท้ด้วยครับแล้วก็ผลงานเพลงต่อๆไปที่จะออกมานะครับโปรเจกต์อื่นๆด้วย ของเฮียด้วย
ใช่ครับผมก็สามารถดูย้อนหลังได้ครับ Friday ตอนรักเจ็ดปีนะครับผมแล้วก็เจ้าสาวในสายลมนะครับผมก็ปีหน้านะครับผมแล้วก็นี่เฮียครับพิเศษ
อืม
แล้วก็ฝากเพลงคนหนึ่งคนด้วยครับผมแล้วก็เพลง cover ในอนาคต แล้วก็โปรเจกต์ของ Line Up ของดูมันดิทุกงานเลยครับผมก็ฝากด้วย
ใช่
เดี๋ยวเออเห็นว่าสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามี charity ใช่ไหมมีประมูล
ใช่ใช่อ๋อลืมไปเลย
อ๋อใช่ครับอีกอีกแค่อีกประมาณสาม
<laughs> สี่วันวันที่สี่
อืมวันที่สี่ครับ
ใช่วันที่สี่ก็สามารถไปร่วมบริจาคแล้วก็ประมูลของนะครับผมเพื่อไปบริจาคกันได้นะครับผมก็มายกบ้านเลยครับทัวร์ยกก๊วนมีกิจกรรมมีบูธหน้าเล่นด้วยครับผมใช่
ใช่ครับมาทั้งบ้านเลย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ